เร็วๆนี้ครับมีการส่งเสริมเรื่องของการยกระดับเมืองน่าเที่ยวกันนะครับภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวเมืองน่าเที่ยวนะครับซึ่งก็มีกิจกรรมแบบละลานตานะครับวัฒนธรรมอิ่มอร่อยกับอาหารพื้นถิ่นแบบ Must See Must Eat ครับ บริเวณของลานพญาศรีสัตนคราชที่อำเภอเมืองนครพนมครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนายวันชัยจันทร์พรเป็นประธานเปิดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวเมืองน่าเที่ยวในกิจกรรมละลานตาวัฒนธรรมอิ่มอร่อยกับอาหารถิ่นผ่านแนวคิด Must See Must Eat นะครับ มี กิจกรรมขึ้นเพื่อส่งเสริมและก็ผลักดันให้จังหวัดนครพนมนี่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเมืองหลักตามนโยบายของรัฐบาลรวมไปถึงส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดนำให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายขึ้นสร้างรายได้ให้กับชุมชน จังหวัดนครพนมนี่เป็นเมืองน่าเที่ยวเป็นเมืองแห่งการพักผ่อนสามารถมาท่องเที่ยวได้ทั้งปีตั้งแต่ต้นปีจนฮอดปลายปี กิจกรรมนี้ครับมีนางรำกว่า200คนมารำบวงสรวงองค์พญาศรีสัตนคราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของนครพนมเป็นการร่วมแสดงออกถึงความฮักความสามัคคีความศรัทธา และการจำหน่ายอาหารถิ่นและเป็นเอาฟู้ดทรัคมานำนะครับไฮไลท์ก็คือศิลปินครับ ศิลปินภูไทยการแสดงแบบหมอลำบานเฮานี่นะครับมาแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับจากวงศิลปินชื่อดัง ก็เป็นการส่งเสริมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานเป็นการสร้างความบันเทิงความสุขใจนะครับให้กับคนในนครพนมและก็นักท่องเที่ยวอีกนำนะครับสร้างความสุขสร้างความสุขสนานให้แก่พี่น้องชาวนครพนมที่มาเยี่ยมชมในเทื่อนี้ครับ